สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับของวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปเป็นที่เวลาบ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับ ก็ เอ่อเรามาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับ ต่อจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ แผนการซื้อขายทองคำวันนี้นะท่านสามารถนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ ในช่วงของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็จะมาสรุปแล้วก็อัปเดตแนวโน้มทองคำที่มันจะเกิดขึ้นภายใน สองสาม วันนี้ให้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ผ่านมา สองสาม วันนี้นะครับ ทองคำเนี่ยก็ไซด์เวย์ไปมาเรื่อยๆนะครับ พยายามที่จะดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญให้ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้ แล้ว เอ่อ ก็มีการปรับตัวลงมาเนี่ยครับ ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับ เพื่อทดสอบด่านขาลงที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะ สุดท้ายก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไซด์เวย์ไปมาจนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ทองคำเนี่ยก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ตอนนี้นะครับ ก็เคลื่อนไหวในกรอบราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ เอ่อ มีคำถามถามมาเยอะนะครับ ถามเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทว่า เอ่อ ค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นได้อีกไหมนะครับ แล้วจะอ่อนตัวลงได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะ งั้นผมขอตอบคำถามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนเรื่องค่าเงินบาทนะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามฟังผมมาตลอดเนี่ย ผมบอกแล้วว่าค่าเงินบาทนะครับ มันเคยอ่อนตัวไปถึงระดับประมาณ สามสิบแปด บาทได้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ ยังไงค่าเงินบาทเนี่ย โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยนะครับ ในช่วง เอ่อ จนถึงสิ้นปีเลยแล้วกันนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสยังแข็งค่าขึ้นได้อีกนะครับ ต่ำสุดที่ผมคำนวณได้เนี่ยมีโอกาสจะแข็งค่าประมาณ สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วสามารถอ่อนตัวได้ถึงเท่าไหร่ครับ คำนวณได้ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะวิ่งไปมาในกรอบนี้ครับ สามสิบสี่จุดเก้า จนถึง สามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็น่าจะวิ่งแบบนี้จนถึงสิ้นปี หกห้า เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ เอ่อแล้วก็มีคำถามถามต่อว่าราคาทองคำครับ มีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้อีกไหมนะครับและจะสามารถดีดตัวขึ้นไปได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะตอบเลยครับ คือราคาทองคำนะครับยังมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปให้ได้แล้วต้องยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญให้ได้เนี่ยประมาณเกินสักชั่วโมงหนึ่งนะครับทองคำเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเต็มตัวนะครับเอ่อ พอมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางได้แล้วนะครับแน่นอนครับมันก็จะมีเป้าหมายนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยมองขึ้นไปนะครับได้ถึงกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ยนี่คือกรอบแรกแล้วกรอบที่สองเนี่ยที่ทองคำมีโอกาสจะขึ้นไปถึงเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับมันก็จะไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญตามที่ผมบอกไว้เมื่อวันจันทร์นั่นแหละครับว่ามันจะสามารถเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวใหญ่หรือกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้หรือไม่อย่างไรนะครับคงต้องมาติดตามกันต่อนะครับ อ่ะ แต่ ตอนนี้เวลานี้นะอยู่กับปัจจุบันก่อนละกันนะครับก็เทรนทองคำขาลงระยะกลางเนี่ยยังทำงานอยู่นะเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยยังวิ่งป้วนเปี้ยนที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับก็ยังเป็นขาลงระยะกลางนะครับแต่ที่ชาวดอยนะครับจะต้องจับตามองเป็นพิเศษเลยก็คือด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับไม่ใช่ หนึ่งเจ็ดสามห้า แล้วนะคราวที่แล้วบอกว่า หนึ่งเจ็ดสามห้า เนี่ยนะครับเป็นจุดที่ต้องจับตามองนะวันนี้เปลี่ยนเป็นที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า เพราะถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับนั่นก็แปลว่ามันก็จะเป็นการ confirm ได้อย่างหนึ่งแล้วว่าทองคำนะครับมีโอกาสจะปรับตัวลงต่อได้นะครับนะซึ่งโอกาสที่ทองคำเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะครับ confirm ได้ว่าทองคำเนี่ยน่าจะลงต่อได้ถึงประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ทีนี้ ไอสิ่งที่ peak ที่สุด หรือสำคัญที่สุดในช่วง สองสาม วันนี้ครับก็คือ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับผมบอกเอาไว้เมื่อตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะว่ามันเสียสมดุลต่อเนื่องนะ ผ่านมาแค่ สองสาม วันครับมันเสียสมดุลอย่างหนักเลยนะทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับปัจจุบันนะครับมันย้ายตำแหน่งขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญแล้วนะครับเข้ามาใกล้มากแล้วนะครับนั่นแปลว่า ถ้าเกิดภายใน สองสาม วันนี้นะ ทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญลงไปได้ หรือปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญได้นะครับ ทองคำเนี่ยจะพลิกเกมเป็นขาลงอย่างหนักเลยนะ มันกลายเป็นว่าขาลงระยะกลางทำงานขาลงระยะยาวทำงานร่วมด้วยนะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวลงต่อแบบหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ คงต้องมาจับตามองกันแหละนะครับว่า กรอบทองคำที่ผมจะให้ใน สองสาม วันนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันที สำหรับคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับ ไม้แรกเลยนะครับ ให้ตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญลงไปได้นะ หลุดลงไปได้ และต้องปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญให้ได้นะครับ ทองคำถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวทันที สำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะ หรือว่าติดดอยตอนนี้นะ ก็แน่นอนครับ ไม้แรกเลยเนี่ย ท่านคงต้องลุ้นนะครับ ที่ด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ ทะลุไปได้นะครับ ทองคำก็ปรับตัวขึ้นต่ออยู่แล้วแหละนะครับ ไปปิดกำไรที่ประมาณสัก หนึ่งเจ็ดหกห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด นะครับ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้า นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด จนถึง หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็ไม้ที่สี่นะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเจ็ดแปดห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าสาม จนถึง หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็สรุปคำแนะนำวันนี้ให้นะครับ ก็ใน สองสาม วันที่เหลือนี้นะ ตอนนี้คงต้องยึด เทรนขาลงระยะกลางเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อาจารย์เติ้งยังคงเลือกเล่นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันยังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ แถมเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับ มันก็เสียสมดุลต่อเนื่องด้วยนะครับ มารอเปลี่ยนเทรนเนี่ยขาลงระยะยาวเนี่ยที่ด่าน หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับ มันก็ยังไม่ได้ห่างไกลกันนะครับ มีโอกาสที่ต้อง ย่อตัวลงมาได้บ้างนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เล่นฝั่งเปิดขาย sell อยู่นะครับ กัดฟันอดทนรอนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยทะลุ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ขึ้นไปได้ แล้วสามารถยืนเหนือราคา หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือต้อง ยอมเปิดซื้อบายตามน้ำขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ต้องเล่นตามเทรนไปนะครับ ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นก็เล่นตามเทรนขาขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นเทรนขาลงก็เล่นตามเทรนขาลงตามลงมาแล้วกันนะครับ ยังไงอาทิตย์นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ก็ตั้งสติก่อนเทรดแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่า สองสาม วันนี้เนี่ย ราคาทองคำเนี่ยนะครับ น่าจะเหวี่ยงแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะหลอกล่อให้กับนักลงทุนที่ชอบตั้ง stop loss นะครับ น่าจะขาดทุนไปได้เยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็ได้กำไรจากการเทรดทองคำแล้วกันนะครับ โอเค มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้นะ ราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่ผมบอกเอาไว้เมื่อวันจันทร์นะ ว่าทองคำเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตให้นะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ของทองคำแท่งนะ มันย้ายตำแหน่งนะครับ มารออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นั่นแปลว่าถ้าตราบใดที่ราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยยัง rebound ไม่ผ่าน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ทองคำยังเป็นเทรนหรือว่าแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ตราบใดที่ผ่าน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้ครับ ทองคำถึงจะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดภายใน สองสาม วันนี้นะ ทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะ โอกาสที่ทองคำมันจะลงต่อครับ ไปถึงเป้าหมายกำไรที่ สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนจนถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยนะครับ ก็จะมีสูงนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะไปจบที่ราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทต่อบาททองได้ ภายใน สองสาม วันนี้หรือว่าอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าทองคำมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้บ้างไหมนะครับ อ่ะ ตอบครับ ทองคำนะมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้อยู่นะครับ สูงสุดเนี่ยที่มองได้ในประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าเกิดมันผ่านด่าน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปได้ ทองคำครับถึงจะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อได้นะครับ ก็คือมีโอกาสจะไปต่อที่ประมาณ สองหมื่นเเก้าพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททอง เพื่อจะไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลาง แต่ถ้าเกิดแค่ด่าน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทเนี่ยทองคำอ่ะมันยัง rebound ขึ้นไปและยังไม่ผ่านนะครับ ก็หมดสิทธิ์ที่ทองคำจะขึ้นต่อได้นะครับ มีโอกาสจะลงต่อมากกว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสรุปง่ายๆตอนนี้เลยครับว่าให้นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ ยึดเอาด่าน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองเป็นเกณฑ์เอาไว้เลย ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ให้มองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ rebound ขึ้นมาก็เปิดขาย sell ลงไป นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้ โอเค มันก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าทองคำจะลงต่อได้สุดเนี่ยต่ำสุดที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท จนถึง สองหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนได้หรือไม่ หรือจะขึ้นต่อไปจนถึงประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จนถึง สามหมื่น บาทต่อบาททองนะครับ ภายในช่วงเดือนหน้านี้นะครับ จนถึงสิ้นปีเนี่ยเราคงได้เห็นบทสรุปของแนวโน้มทองคำแล้วนะครับ แล้วเราจะสามารถพยากรณ์แนวโน้มทองคำเนี่ยในปีหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะจบวันนี้มีแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามผมได้นะที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมครับเติ้งครับ ตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ มีแค่นี้ครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ